สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตจะพามารู้จักกับต้นชะมวงนะคะ หรือทางภาษาอีสานเรียกว่าต้นส้มโมงนะคะ นี่คือลำต้นปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ มีอยู่2ต้นนะคะ ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ จนลำต้นเขาสูงมาก นะคะ นี่ค่ะ สูงอยู่ประมาณ โอ้โหนะคะ เกือบ10 เมตรแล้วค่ะ สูงมากครั้งที่ตัดหลายครั้งแล้วนะคะ ค่ะ นะคะนี่เรามาดู ลักษณะของลำต้นนะคะ นี่คือลักษณะของลำต้น นะคะ แล้วก็ใบ นะคะ นี่คือใบชะมวงนะคะ เป็นใบแก่นะ เวลา ใบของเขาเราสามารถมานำมาประกอบอาหารได้เป็นผักจิ้มได้นะคะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะ โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดจันทบุรีจะขึ้นชื่อเลยค่ะต้มหมูชะมวงนะคะ ขึ้นชื่อและเป็นอาหารประจำถิ่นนะคะ ที่อร่อยมาก เคยไปชิมแล้วอร่อยมากนะคะ นะคะ นี่คือยอด ใบแก่ของเขาค่ะ ที่เห็นวันนี้นะคะ ที่มีพิเศษเลยค่ะ เขามีผลแล้วนะคะ ก็มีผลทำให้ เห็นผลของเขาเนี่ยค่ะเนี่ย นะคะ นี่ผลดิบนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ผลดิบของเขานะคะ อันนี้สุกแล้วค่ะนู่น สุกแล้วนะคะ แล้วก็มีอยู่บนต้น เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกสุก นะคะ บนต้นบนต้นบนต้น แล้วบนต้นก็จะมี เป็นลูกเยอะอยู่ค่ะปีนี้ เพิ่งเห็นค่ะ เพิ่งเห็น นอนค่ะ ที่เห็นเป็นสีส้มๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีส้มๆ มีหลายผล ที่ร่วงก็มีค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ร่วงนะคะ มาดูเลย นี่ ลูกนี้ร่วงมาอยู่บนคาครบเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีร่วงกับพื้นอยู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ครูทัตจะชิมให้ดูนะคะ ว่า ผลของ เขาเป็นยังไงเมล็ดข้างในเป็นยังไงนะคะ ลักษณะคล้ายๆมังคุดนะคะ เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูแล้วก็ดูผลข้างในนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง มา ติดตามต่อไปนะคะ